สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม Ragnarok Classic Server Bar โฟร์ นะคะ กับช่องแม่บ้านเกมมิ่งเหมือนเดิม วันนี้จะมา พาเพื่อนๆลงดัน raid กันแบบงบไม่เยอะงบแบบ ในสาย dex ก็ลงกันได้นะคะ อันดับแรกนะคะที่จะมาลงดัน raid ได้ก็คือจะต้องมี Silver Key แล้วก็มะละกอ คือตอนนี้หมวยอะเข้ามาในดันเรียบร้อยแล้วเนาะ จะมาแนะนำของสวมใส่สำหรับ Knight สาย dex นะคะ ก็คือเสื้อ เสื้อแอง ถ้าใครไม่มีเสื้อแอง ถ้าใครไม่มีเสื้อแอง การ์ดไหก็ใส่เสื้อน้ำได้ค่ะ แต่ สำหรับสาย dex เนาะ ถ้าเราแบบไม่มีปีกรถฟิกอะ ถ้าเราไม่มีรถฟิกตรงเนี้ย เราใส่เป็น เอส พี อย่างเงี้ย เราก็ต้องทดแทนด้วยการหาเสื้อแองมาใส่นะคะ เสื้อตัวนี้ยืมของบางเหลืองมานะคะ ยืมของบางเหลืองมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ เสื้อแองการ์ดไหนะคะ จะได้ ลดพลังโจมตีจาก monster น้ำธาตุน้ำลง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ดาบดาบดาบ ดี จี ก็ของหมวยก็คือทำ all around ทำ all around เลยนะคะ หนึ่งแมงแดงหนึ่งม้า กะว่าวนดันอย่างเดียว แล้วก็ ถ้าใครมีงบก็สามารถเอาเป็นคัสนายาสามม้าดำหรือ ดี จี สองม้าดำหรือขวานเลดยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับหมวยเนี่ยไม่อยากจะทำของเยอะเนาะ เน้นเราเน้นประหยัดแล้วก็ไปได้ทุกดัน เลยที่เลือกที่จะทำแบบ สองขวานเลดบวกเจ็ด สองม้าดำ แต่ว่า ข้อเสียของการใช้ขวานเลดเนี่ย มันจะเปลืองใบอะดรีนาลีนแค่นั้นเองค่ะเนี่ยอะดรีนาลีนนะคะ ทุกครั้งที่เราจะกด เพราะว่าถ้าเราใส่ขวานแล้วเนี่ย เอ เอส พี ดี เราจะตก ตอนเนี้ย สำหรับตัวที่จะเอามาให้ลงเนี่ยคือเป็นเป็น Shadow ทองนะคะ เซต Shadow ทอง แล้วก็ที่เหลือก็เป็น เอ ที เค คอร์สกีดแล้วก็มี เอส พี สองส่วนนะคะ นี่ก็เป็น เอ ที เค ของฟรีค่ะ ของฟรีที่ไปได้มาจากดันโรบอตอนเนาะ แล้วก็ของทั่วไปอื่นๆก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปลงดันตอนนี้น่ะ ก็คือเราจะต้องมีใบลม ใบลมตัวนี้สำหรับใครที่ขี้เกียจออนสามจอเพื่อเคลือบ สองจอเพื่อเคลือบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีใบ แล้วก็มียากันน้ำนะคะ ตัวนี้ก็ลดลดค่าเสียหายลง จากที่เรา เซตของเตรียมของอะไรกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้หมวยก็จะ เคลือบ เคลือบลมแล้วก็กดยากันน้ำสำหรับเข้าห้องมาเนี่ยกองแรกเนี่ยไนท์เราอ่ะไม่ต้องเคลียร์ค่ะ วิ่งเข้ามาเลย วิ่งเข้ามาเจอ พอเจอสาหร่ายปุ๊บ เสาตรงเนี้ยให้เริ่มกดคุยก่อน ตัว stop base ตรงนี้นะคะ stop base เสร็จ สักพักมอนก็จะเกิดเนี่ยค่ะพอมอนเกิดแล้วก็โลได้ตามปกติ คือชุดแรกเราไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะคะ ชุดแรกไม่ต้องเคลียร์ แล้วก็มาเคลียร์แค่เสานี้ แล้วก็วิ่งวิ่งขึ้นไปท้ายห้องตามข้อความ dialog ที่มันบอกเลยนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาก็เคลียร์กองข้างบนอีก เคลียร์กองข้างบนเสร็จก็จะมีหนวดสาหร่ายโผล่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ สาย หนึ่งแมงแดงหนึ่งม้าดำของเราก็รีด damage ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็น dex เก้าเก้าเนาะ ค่ะหนึ่งแมงหนึ่งม้าก็ได้เท่านี้ หลังจากเคลียร์ห้องเสร็จแล้วก็ไปห้องถัดไปได้เลยสำหรับห้องที่สองนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ จำกำจัด monster จำกัดกำจัด monster ให้หมดทุกตัวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะไล่ไล่ไล่ค่อยๆไล่เคลียร์ไปทีละ ทีทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าของเราไม่ได้แรงเนาะเราเน้นประหยัดแต่สามารถไปได้ทุกดันเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่เขามีของ full ของ buff อย่างเงี้ยค่ะ พวกที่เขา มีของ full ของ buff เงี้ยเขาก็จะ จบดันได้ไวกว่าเรา แต่สำหรับเราค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อันนี้เราก็จะมาคุยกับสาหร่ายนะคะ ถ้าเลือกสาหร่ายถูกต้องก็สามารถไปต่อห้องอื่นได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้โชคดี คุยได้นะคะ แต่สำหรับห้องเนี้ย ห้องเนี้ยถ้ามันจะมี Stupe ทั้งหมดเนี่ยสิบตัว ตัวแรกเรายังไม่ต้องเคลียร์นะคะ เพื่อเพื่อเราจะไปเคลียร์ตัวที่สองถึงตัวที่ สิบก่อน ทำไมถึงไม่เคลียร์ใช่ไหมคะ เพราะถ้าเราเคลียร์ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งไปจนถึงตัวที่สิบเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาเดินย้อนกลับขึ้นไปเคลียร์ monster ตัวตัวแรกอีกอีกอีกรอบนึงอะค่ะ หมายถึงว่ามันจะมี monster เกิดทั้งหมดสองชุดนะคะ คือถ้าเราเคลียร์ Stupe เสร็จปุ๊บ ก็จะมี monster เกิดอีกชุดหนึ่งพร้อมกับตัว Stop Base ตัวนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยพอหลังจากที่เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อย ปุ๊บ monster ชุดนี้เกิดปุ๊บ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ Stop Base ตัวแรกค่ะ ค่อยๆวิ่งมา Knight ของเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเรามี skill charge attack นะคะ พอเรามี skill charge attack เราก็สามารถเข้าไปหา monster ได้ง่าย ตรงนี้ก็เข้ามาเคลียร์นะคะ เข้ามาเคลียร์เสร็จ แล้วก็ เคลียร์ monster ทุกตัวค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะต้องไม่ไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินย้อนไปย้อนมาเนาะ นะคะ เพื่อนๆสามารถจำเทคนิคตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะ เป็นอาชีพไหนนะสำหรับห้องนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ตัวนี้พอเราเคลียร์ไปเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเดินไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเนี่ยค่ะ ตัว stop base ตรงนี้ หมุนเคลียร์ stop base พอเคลียร์เสร็จแล้วก็ อันนี้ค่ะ ลากลากลากมาสองกอง ลากมาสองกอง แล้วก็เคลียร์ทีเดียว มันจะได้ไวเนาะ เอ่อ เหล่าอัศวินของเราอ่ะจะได้เปรียบตรงที่แบบ เราโบเป็นกลุ่มอะค่ะ มันก็จะ ได้ไว แต่สำหรับของที่หมวยใส่อ่ะ มันจะค่อยๆไปได้เท่านี้จริงๆนะคะ สำหรับคนที่เขามีของฟูล เขาก็อาจจะจบได้ไวกว่านี้ สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องนี้ให้เพื่อนๆใส่เสื้อ Evil ดุด แล้วก็มัฟกันน้ำ ไนท์เราจะไม่เคลียร์ monster ห้องนี้เลย เราจะวิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวเลยค่ะ วิ่งสู้ฟัดเสร็จ กล่องสมบัติที่เปิดตะกี้นะคะ มันจะมีสุ่ม สุ่ม monster แล้วก็บางทีก็ออก ออก ออก ออกจะเป็นแบบ เป็น เป็นกล่องสมบัติให้เรานะคะ ถ้าเราโชคดีเนาะ แต่ครั้งนี้โชคร้าย พอมาถึงห้องท้าย ห้องท้ายเสร็จ เราก็เนี่ยค่ะ จัดการเคลียร์เหมือนเดิม โอเค พอ พอมาถึงห้องบอสแล้วใช่ไหมคะ พอมาถึงห้องบอสเสร็จ พยายามเดินไปตรงกลาง map นะคะ ปรับ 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 อ่า หน้าจอ เซตหน้าจอเนี่ยค่ะ พอไปถึงห้องกลาง map ปุ๊บ mechanic ของเกมอ่ะ มันจะขึ้นมาพอดีเลยเนี่ย ตัว stop base จะมี สาม จุดตรงกลางนะคะ ค่อยๆเคลียร์ไป นี่แหละค่ะ ข้อ ข้อดีของ Knight เราก็คือ เราสามารถโบมอนเป็นกลุ่มเนาะ ต่อให้ลุมเราแค่ไหน เราก็กำจัดได้แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เขาจะมาเกาะ ให้เพื่อนๆพกเสื้อ Evil ดุดมาด้วยนะคะ เวลา เพื่อนๆคนที่เขาแบกเขาเคลียร์ เขาจะเหลือ monster ไว้ประมาณหนึ่งตัว เพื่อให้เพื่อนๆข้างนอกเข้ามา เข้ามาแล้วก็ถ้าเพื่อนๆทุกคน ถ้าเพื่อนๆทุกคนอ่ะมี Evil ดุดแล้วอ่ะ ก็คือจะไม่ติดแข็ง เราก็จะสามารถไปได้ง่ายนะคะ แต่ส่วนอันเนี้ย อันเนี้ยคือ เรียบร้อยโดนปลดนะคะ ต้อง off ตัวละครก่อนเนาะ off ตัวละครก่อน ค่ะ พอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอ off ตัวละครเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ของ ใส่ของใส่อะไรให้เรียบร้อย ใส่ของกดยากันน้ำ กดใบเคลือบลมเหมือนเดิมเพื่อเคลียร์ monster ให้เหลือ หนึ่งตัวสำหรับคนที่เขาจะมาเกาะนะคะ หลังจาก เรา เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่เขาเกาะเขาก็จะเข้ามาโดยที่ไม่ต้องกดใบเด้ง ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียการเสียเลือดเสียเนื้อกันนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเกาะเนี่ยสามารถเคลียร์ตัว stop base ช่วยให้ได้นะคะ ช่วย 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 ช่วยคนแบกได้ด้วยนะคะ ตัว stop base อันที่อยู่ข้างหน้า อันนี้ monster เหลือหนึ่งตัวแล้วนะคะ เอ่อ ตรงเนี้ยหมวยเลือกใช้เป็นขวานนะคะ เป็นขวาน เป็นขวาน เลด แล้วก็กดใบอะดรีนาลีน แล้วเวลาจังหวะที่เราชาร์จ attack เข้ามาเนี่ย เราอย่าลืม เราอย่าลืมเปลี่ยนเป็นเสื้อน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วง่ายๆ ไวมาก เพราะว่าเลือดบอสอะไม่ได้เยอะค่ะ แต่ mechanic ของเกมในดันเนี้ยมันน่ารำคาญ ขากลับ ขากลับก็เช่นกันค่ะ ขากลับ ขากลับ เอ่อ ถ้าเป็น Knight เรานะคะ เราจะไม่ เรา เรา คือเราจะไม่เคลียร์รอบสองแล้วค่ะ คือเราจะวิ่งไปเปิดกล่องอย่างเดียวเลยเนาะ นะคะ อาศัยหลบเอานะคะ หลบซิกแซก ซิกแซก หลบแบบ วิ่ง วิ่งหลบแบบพี่ตูนนะคะ แล้วก็เข้าไปเคลียร์ห้องที่สอง ห้องที่สองก็ไม่เคลียร์เหมือนกันค่ะ วิ่ง เน้นวิ่งหลบไปเลยนะคะ เพราะว่ารอบแรกเรากำจัดไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ รอบที่สองเราเข้ามาเพื่อที่จะมาเปิดกล่องแค่นั้นเองค่ะ เปิด เปิดกล่องสมบัติ แต่ห้องที่สามยังไงก็ต้องเคลียร์นะคะ เพราะว่ามันมีตัว stop base อยู่เนาะ ห้องนี้ที่จริงไม่จำเป็นจะต้องเคลียร์ก็ได้นะคะ ถ้าเรา ถ้าเรากด stop base ได้ เดี๋ยวลองดูที่หมวยพาทำนะคะ จังหวะไหนที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ จังหวะไหนที่คิดว่าวิ่งผ่านไปได้ก็ไม่ต้องเคลียร์ค่ะ ก็คือเราเน้นวิ่งไปเปิดเสา เอ้ย วิ่ง วิ่งไปเปิดกล่องสมบัติเนาะ ตรงนี้ต้องเคลียร์ค่ะ เคลียร์กองหนึ่งเพื่อปลดตรงกลางนะคะ แล้วก็ มอนข้างหน้าไม่ต้อง ไม่ต้องตีเราก็ได้ วิ่งผ่านไปเลย ค่ะ ข้อดีของ Knight เราก็จะมี charge attack พุ่งไปข้างหน้านะคะ เพื่อจะไปเคลียร์มอนเนี่ย มอนกองนี้ก็รวมกันมา มัด มัดรวมกันเคลียร์เป็นกองเดียว แล้วก็ค่อยๆมากดตัว stop base ตรงนี้นะคะ มายืนตรงมุมนี้แหละ มอนมันจะไม่ค่อยเห็นเรา พอกดเคลียร์ตรงนี้เสร็จเราสามารถวิ่งผ่านไปได้เลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียเลือดเสียเนื้อแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ หมวยก็จะลากมาเป็นสองกอง แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ทีเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็กด กดไปแล้วก็กรีดค่ะ กรีด แล้วก็เข้าห้อง สำหรับห้องนี้ให้ใส่ขากลับมอนจะคูณสองนะคะ ห้องนี้ให้เราใส่โลวา โลวา โลวาอลิสนะคะ โลวาอลิส มัฟกันน้ำ แล้วก็เสื้ออีวิลดุด buff เอ บี ให้เรียบร้อย แล้วก็วิ่งสู้ฟัด วิ่งเข้าไปอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวอย่าหยุดนะคะ ถ้าหยุดนี่โดนปลด โดน water ball แตกแน่นอน เพราะเราใส่อีวิลดุดอยู่ เพราะฉะนั้นวิ่งสู้ฟัดค่ะ วิ่งสู้ฟัด วิ่งอย่างเดียว เห็นกล่องสมบัติเก็บกรีดวิ่งเข้า warp เสร็จเรียบร้อย จบบริบูรณ์ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ถ้าใครที่ลงจนชินแล้วก็จะสามารถรู้ได้ว่าดันนี้มันเป็นดันง่ายๆมากนะคะ ยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ